Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูนะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงความรักประจำช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ เดือนกรกฎาคมกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟ เรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เรื่องราวความรักของคุณในช่วงนี้ นะคะมีเก้าดาบเกิดขึ้นเนี่ยบางท่านอยู่ในจุดที่เรากำลังรอคอยใครบางคนอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงทั้งรอคอยทั้งกลัวทั้งรู้สึกว่ามีความลุ้นมีความไม่สบายใจ หากใครที่กำลังรอคอยรักครั้งเก่านะ หรือว่ารอคอยใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันบ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ คุณจะค่อนข้างมีความคิดมาก มีความไม่สบายใจเนี่ยมีพลังงานกับความรักที่มันอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานที่ดีสักเท่าไหร่นะคะเก้าดาบเป็นความฝันร้าย เป็นความกังวล เป็นความรู้สึกเหมือนอาจจะคิดไปก่อนหน้า ถ้าใครโสดอยู่เนี่ย มันมีพลังงานที่บ่งบอกว่าชาวธาตุไฟนะในช่วงต้นเดือนหรือปักแรกนะ ถึง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เนี่ย คุณยังกลัวการที่เจอใครที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต หรือว่ายังกลัวว่าจะต้องผิดหวังเสียใจแบบเดิมนะคะ หรือหากมีแฟนอยู่แล้วก็บ่งบอกว่าก็กลัวจังเลย กลัวว่าแฟนจะไม่ซื่อสัตย์ กลัวว่าแฟนจะเป็นเหมือนคนอื่นๆที่เขาเจ้าชู้นอกใจนะคะ ก็คือมันมีความระแวงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ความไม่ไว้ใจเกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความห่างไกลนะคะ แล้วก็มีหนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ย หลายท่านเริ่มมีปัญหากันนะ สำหรับใครที่มีแฟน มีคู่ชีวิต อาจจะมีปัญหาเรื่องของชีวิตส่วนตัว ปัญหาเรื่องของเวลาที่เราไม่ค่อยตรงกันนะ ปัญหา เล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นปัญหาสะสม บางท่านมีโอกาสที่จะได้ทะเลาะกันนะคะ บางท่านมีโอกาสที่เราอาจจะถูกจับผิดจับตามอง หรือบางทีเรามีความระแวง เรามีความไม่ไว้ใจ เรามีความรู้สึกว่ามีเซนส์อะไรบางอย่างบางท่านนะคะ เก้าดาบคือแค่ฝันก็ได้อะค่ะ แค่ฝันแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยความที่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยเป็นความที่เราไม่อยากให้อะไรมันค้างคาใจนาน บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้พูด มีโอกาสที่จะได้เคลียร์นะคะ แต่มันกลายเป็นว่าการเคลียร์กันของคุณเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราอาจจะจับผิดเกินไปไหม หรือว่าเราเข้าไปรบกวนไม่ให้เกียรติกันเกินไปหรือเปล่า มันเป็น อาจจะพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นการจุนจ้าน หรือว่ามันมีพลังงานของความรู้สึกว่ารำคาญเกิดขึ้นนะ หรือพลังงานของชาวธาตุไฟเนี่ย อาจจะโดนแฟนรู้สึกว่าไม่สบายใจมาจับผิด แล้วก็มีพลังงานของการอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลานะคะ มีความหึงหวงนะ ติดต่อเรามาตลอด ทักหาคุณตลอด จนบางทีคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขามีพิรุธอะไรหรือเปล่า ทำไมดูแบบ นะคะ ตามตื้อตามติดเราตลอดเวลานะ มีพลังงานของการที่ถูกคนรักหึงหวงด้วยเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของคนโสดเนี่ยเอาจริงๆนะ มันบ่งบอกว่าถ้าคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่ คุณรู้สึกว่า จริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก้าดาบว่าอนาคตจะสมหวังหรือเปล่าแต่อยู่ๆนะคะ คุณมีความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะ ว่าเออเราอยากที่จะสารภาพความรู้สึก อยากที่จะสารภาพความในใจไป ขอแค่ได้บอกความรู้สึกดีต่อเขา แล้วสุดท้ายถ้ามันจะไม่ได้คบหรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์ก็ไม่เป็นไร แต่วันเนี้ยคุณมีความเตรียมความพร้อมและว่าอยากจะสื่อสารความในใจออกไปเนี่ยค่ะเราจะได้สบายใจ เราจะได้ปลดล็อกหัวใจตัวเองนะ ถ้าชอบไม่ชอบกันยังไง คุณมีความรู้สึกว่าคุณรับมือไหว The Moon เนี่ยค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ The Moon นะคะ พระจันทร์เนี่ย พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เดือนมืดเดือนดับไม่ว่าในวันที่มันจะต้องเสียใจหรือผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ คุณก็คิดว่าคุณยอมรับกับสถานการณ์นี้ได้เนี่ยหรือบางท่านเนี่ย ใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนาะ เก้าดาบเนี่ยบางทีเรามีเซนส์นะ เป็นคนรักกัน เป็นแฟนกัน เรารู้สึกว่าเรามีความสงสัย แต่มันคาใจ มันเหมือนคนรักอาจจะมีพิรุธ คือเราคิดไปก่อนนะคะ เรามีพลังงานลบ หรือบางท่านไปฟัง ฟังดวงฟังอะไรมาก็ได้ แล้วเห็นคู่นั้นคู่นี้ก็มีปัญหากันทีนี้ มันย้อนกลับมานึกคิดนะคะ ด้วยความเป็นเก้าดาบเนาะ กลับมาคิดกลับมากังวล กลับมาระแวงคนของตัวเองนะ ก็จะมีความมั่นใจด้วย คือเราไม่กล้าที่จะ เผชิญอยู่กับความระแวงไปนานเนาะ เราก็จะมีความแบบอยากรู้ไปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนรักนะคะ เขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่า ก็จะทำให้คุณคะยั้นคะยอ พยายามที่จะหาความจริง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีพลังงานที่บ่งบอกว่า คุณยอมรับความจริงทั้งหมดทั้งปวงทุกประการ หากมันไม่โอเค เราก็พร้อมที่จะให้โอกาส หากคุณพิจารณาแล้ว คุณรู้สึกว่ามันพอที่จะให้โอกาสให้อภัยให้เมตตากันได้นะคะ อืม คือช่วงเนี้ยคุณจะมีความระแวงด้วยนะ ชาวธาตุไฟ หนึ่งถึงสิบห้า นี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าคนคิดมากนั่นแหละนะคะ ตอนนี้มันบ่งบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณก็น่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนให้คนรักด้วยหรือเปล่า นะคะ หรือว่าใครที่แอบรักแอบชอบใครอยู่มันบ่งบอกว่า เราอาจจะรู้ด้วยไหมว่าเขาจะต้องย้ายแล้วนะ เราจะได้ไม่เจอกันแล้ว ก็ขอให้ได้บอกไปก่อน ก็คือได้คบไม่ได้คบไม่เป็นไร แต่ว่า ถ้าอย่างน้อยได้บอกความในใจไป มันก็จะได้ปลดล็อกหัวใจคุณนะคะ ถ้าใครโสดสนิทเนี่ย คือต้องบอกว่าตัวคุณยังมีความกลัวอยู่อะค่ะ ยังก้าวดาบอยู่เห็นไหม เรายังจินตนาการไม่ออกว่าชีวิตคู่เนี่ยเราจะผิดหวังเหมือนคนอื่นๆเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะผิดหวังเหมือนคนที่เคยเจอมาไหม บางท่านมีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตด้วยเนาะ ก็ยังแอบกลัวอยู่ว่าถ้ากลับเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เสียใจอีกหรือเปล่า กลัวว่าเนี่ยค่ะความผิดหวังมันจะซ้ำรอยกับฝันร้ายเดิมในหัวใจที่มันเคยเกิดขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะชัดเจน แต่พลังงานชาวธาตุไฟเนี่ยเห็นถึงพลังงานความชัดเจนนะคะ ความเด็ดขาด ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้ใจตัวเองเนี่ยต้องมากังวลมาคิดมากมาคิดเองเออเองนะ เราจะต้องทำให้ทุกอย่างเป็นอิสระและให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจปลอดภัยมากที่สุดนะคะ เพราะว่าพลังงานคุณเนี่ยหลายท่านก็บ่งบอกว่าช่วงเนี้ย เราเริ่มเหมือนกับว่าจะได้เอาเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น ไปโฟกัสครอบครัว ไปโฟกัสในสิ่งที่ใช่ มิตรภาพเพื่อนฝูงที่จริงใจกับคุณ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ใช่เราก็จะได้ move on ได้ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วก็จะได้มองหาคนที่จะมาเป็นรักแท้ที่จะได้อยู่กับคุณ อยู่เคียงข้างคุณ ไปจนแก่เฒ่านะคะ แล้วก็จะได้มองหาคนที่เหมาะสม ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็จะได้มองหาสเปคอื่นนะ เออ หรือใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย ถ้า มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ในใจมาโดยตลอด มาถึงในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้อยู่ๆความมั่นใจคุณจะเกิดขึ้น คุณก็กล้าที่จะพูด กล้าที่จะสื่อสารกับคนรักตรงๆ ใครคบกันมานานแล้วเนี่ย คือบางทีเราเองก็มีความไม่ค่อยสบายใจเนาะว่าสรุปว่าคบกันมานานๆเนี่ยจะเอายังไงต่อไป บางทีมันก็เสียเวลาคุณด้วยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาสได้พูดคุยได้เปิดใจคุย เปิดอกคุยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะให้คุณอยู่ในสถานะใดนะคะ เพราะว่าคุณเองก็จะได้วางตัวถูก แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาคาดหวัง เพราะถ้าเราเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะ ตัวพลังงานของชาวธาตุไฟคุณยอมรับกับทุกคำตอบที่มันจะเกิดขึ้น แต่ขอแค่มีความชัดเจนนะคะ หนึ่งดาบ ขอแค่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากจุดใด เพราะว่าเราเองก็จะได้ไปให้มันถูกที่ถูกทางเนาะ ไม่อยากที่จะต้องมารู้สึกว่าเสียเวลากับการรอคอยหรือรักคนผิด หรือแอบชอบใครแล้วเนี่ย ก็อยากจะคุยอยากจะทักให้มันเหมือนกับว่ารู้ไปเลยว่าเขาจะรู้สึกตรงกันกับเราหรือเปล่า หรือบางท่านเนาะมันมีพลังงานของคนใกล้ตัวนะคะ ก็อาจจะมามีพิรุธกับคุณทำเหมือนกับว่าคิดกับคุณมากกว่าคำว่าเพื่อน คุณก็มีแนวโน้มว่าคุณจะถามเขาตรงๆเลยนะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เนี่ยว่าจริงๆแล้วเขากำลังคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่า เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเรากำลัง รู้สึกไปอยู่คนเดียวไหม เพราะว่าเราเองก็ไม่อยากจะเหมือนกับว่า ถูกเหมือนความฝันตัวเองอะค่ะ มัน มันตีกันอยู่ในหัว ไม่อยากคิดไปเอง ไม่อยากหลงตัวเอง ไม่อยากว่า เขาคุยเนี่ยคือเขาคุยกับใครไหมหรือว่าเขาจริงจังกับเราเขาเอาเราเป็นที่หนึ่งเลยยังไงคือมันตีกับตัวเองไปหมดอะคือบางครั้งอะค่ะเราก็ทำตัวไม่ถูกเนาะมันทำให้มันจะมีผล เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่าเราก็ทำอะไรไม่เต็มที่เพราะว่าใจมันก็ยังภาวะพะวงใจมันก็ยังมีความระแวงใจมันก็ยังเหมือนกับมันปล่อยไม่ได้มันยังปล่อยวางไม่ได้เพราะว่าเราหาจุดโฟกัสไม่ถูกนะคะบางท่านเนี่ยทะเลาะกันเรื่องเก่าเรื่องเดิมแต่เราก็ยังระแวงเขาอยู่อะแต่ความระแวงก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเพราะบางท่านก็อาจจะคบกันมานานมีครอบครัวมีลูกบางทีเราจะมาทะเลาะกันต่อหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หรือมันมัน มีบริบทต่างๆที่ทำให้คุณเนี่ย คิดเองเออเองปะติดปะต่อไปเองนะก็คือมาเนี่ย หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมเนี่ยมีอะไรคุณจะพูดตรงๆมากขึ้นใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆหลายๆคู่นะคะมีโอกาสได้เปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าถ้าทะเลาะกันมันก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่นะคะมาช่วยเคลียร์มาช่วยไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็บ่งบอกถึงอนาคตของเรานะคะใครที่แบบมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมรดกลูกเต้าด้วยกันที่เป็นเป็นภาระร่วมกันเนี่ยเราจะได้มานั่งวางแผนชีวิตคู่กันใหม่แล้วก็จะได้มานั่งเปิดใจกันมานั่งเคลียร์กันก็มีบ้างเนาะชาวธนูเออชาวชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูที่เราเนี่ยจะทะเลาะกันปะทะกันนะคะเคลียร์กันอ่ะคือมันเป็นการเคลียร์แต่มันสิ้นสุดไงคะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณจะได้เอาความคิดที่คุณมีเนี่ยไปโฟกัสเรื่องอื่นจะได้ไม่ต้องมามุ่งเป้าไปเรื่องของความสัมพันธ์จะได้ไม่ต้องมาระแวงและจะได้ปล่อยวางจะได้กลับมารักตัวเองด้วยกลับมาดูแลตัวเองด้วยจะได้ไม่ต้องแบบมานอนผวาช่วงกลางค่ำกลางคืนอะไรประมาณนั้นนะคะคนโสดเนี่ยเอาจริงๆยังเห็นว่า ชาวธาตุไฟนะคะอย่างที่บอกไปอ่ะ คุณยัง คุณยังกลัวค่ะคุณยังกลัวว่าคุณจะผิดหวังอยู่มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้แสวงหาความรักเท่าที่ควรนะคะยังรู้สึกว่ายังยังมีความสุขอยู่ณวันเนี้ยยังไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวยังไม่ได้อยากรู้สึกว่าเออต้องผิดหวังนะคะแล้วก็ยังมองว่าเออตัวเองก็อยากที่จะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ก่อนเพื่อที่ก็อยากจะคัดเลือกคนดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตคือมันก็เป็นบรรยากาศที่ มันตื่นเต้นดีเหมือนกันนะชาวธาตุไฟในช่วงต้นเดือนนี้นะคะบางท่านนะแต่ถ้าใครที่แบบเออรักต่างวัยรักต่างชาติเนี่ยดีหน่อยนะคะหรือหรือใครที่แบบเออรักกับคนที่เขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็จะโอเคนะจะได้รับของมีค่าจากคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟในทุกๆท่านด้วยสำหรับวันนี้นะ ยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ หรือว่าหากชอบในการอ่านไพ่ในการทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบกลับในทุกๆข้อความเลยนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากดูดวงส่วนตัวที่มันมีความแม่นยำมากกว่า จะแปะลิงก์นะคะ รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ Facebook IG นะคะ หรือว่า Instagram นะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ หรือว่าแอดไลน์กันมาได้นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้หน้าคลิปวิดีโอนี้มีแอดด้วยนะคะ แอด Hytarott วันนี้สวัสดีค่ะ